สวัสดีค่ะ คลินิกกฎหมายแรงงาน EP ที่ 9 ค่ะ ประเด็นในวันนี้คือ การที่หัวหน้าชอบโทรมาสั่งงานนอกเวลางานบ่อยๆ เช่น วันเสาร์อาทิตย์นึกอะไรขึ้นได้ก็โทรมา หากไม่รับสายก็ขู่ว่าจะเลิกจ้าง จึงเป็นประเด็นให้สงสัยว่า ถ้าไม่รับสายนอกเวลางานเนี่ย สามารถเลิกจ้างได้ไหมคะ ค่ะ ในกรณีนี้นะคะ คลินิกกฎหมายแรงงานขอให้ความเห็นค่ะว่า ในเวลางานก็ตอบไปค่ะ นอกเวลางานก็ดูเป็นกรณีไปค่ะ ว่าสะดวกตอบไหม ส่วนในข้อกฎหมายนั้น หากนอกเวลางานไม่ตอบไลน์ไม่รับสาย นายจ้างก็ไม่มีสิทธิ์เลิกจ้างนะคะ แต่ถ้าจะเลิกจ้าง จะต้องจ่ายค่าชดเชยค่ะ และหากนายจ้างต้องการที่จะให้ทำงาน นายจ้างก็ต้องจ่ายค่าล่วงเวลาด้วยนะคะยังค่ะ ยังไม่หมดแค่นั้นค่ะ เคยได้รับ inbox จากแฟนเพจท่านหนึ่งนะคะ ถามว่า หากพนักงานใช้โทรศัพท์ของออฟฟิศล่ะคะ เสาร์อาทิตย์โทรไปหาพนักงานต้องรับหรือเปล่า เพราะนั่นคือโทรศัพท์ของออฟฟิศนะ โทรไปตอนไหนก็ต้องรับสิ ในกรณีนี้นะคะ เราขอตอบเลยว่าไม่จำเป็นค่ะ เพราะโทรศัพท์เป็นของออฟฟิศแต่เวลางานเป็นของพนักงานนะคะ สำหรับตัวเราเองนะ เมื่อมีนายจ้างหรือลูกความโทรมานอกเวลางาน เราไม่เคยมีปัญหา แต่การที่โทรมาหรือสนทนานั้น จะต้องเป็นไปด้วยถ้อยคำที่สุภาพ ให้เกียรติกัน อาจจะโทรมาสั่งงานสั้นๆ และมอบหมายให้ดำเนินงานดังกล่าวในวันทำงาน เช่น โทรมาในวันอาทิตย์เพื่อสั่งงานไว้ก่อนล่วงหน้า แต่ตัวเนื้องานจริงๆเนี่ย เอาไว้ทำวันทำงาน แล้วก็ส่งตามวันทำงานได้ปกติเลยค่ะ เราเชื่อว่าถ้าเป็นแบบนี้ พนักงานหลายคนก็คงโอเค ตรงกันข้ามซะอีก หากโทรมาตามจิก หรือสั่งให้ทำงานเจ้ากี้เจ้าการใช้อารมณ์ แบบนี้คงไม่มีใครพอใจเป็นแน่ ใดๆก็ตามค่ะ นายจ้างท่านใด การจะโทรสั่งงานถามงานก็ช่วยพิจารณาขอบเขตเวลานิดนึงนะคะ โทรมา 3-4 ทุ่ม เพื่อโทรถามงานที่ไม่ได้ด่วน แค่อยากรู้แบบนี้ก็ไม่เอานะ ค่าจ้าง 8 ชั่วโมงต่อวัน แต่เป็นนายจ้างเราถึง 24 ชั่วโมง แบบนี้ก็ไม่ได้นะคะ ใจเขาใจเราด้วยนะคะ เพราะนอกจากเขาจะเป็นลูกจ้างเราแล้ว อีกมุมหนึ่งเขาก็เป็นพ่อ เป็นแม่ พี่ น้อง สามี ภรรยา หรือเป็นลูก ที่ต้องทำภาระหน้าที่อื่นๆเช่นกัน ในการทำงานร่วมกันน่ะ นอกจากจะได้งาน การได้ใจคนก็เป็นสิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งนะคะ ค่ะ ถ้าบทความนี้เป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงานคลินิกกฎหมายแรงงานด้วยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ